รู้อะไรที่เราไม่ชอบปุ๊บเนี่ยเขาจะทำในสิ่งนั้น
มันไส้เรื่องเยอะไงเรื่องเยอะเพราะ
ยังไงเช่น
เขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบให้ใครมาถามเขาว่า นุ้ยตอนนี้ทำอะไรอยู่อะนุ้ยอยู่ไหนทำอะไรอะไรเงี้ยไม่ชอบพ่อมันเจ็บปวดอะไรตรงไหนวะ
คือตามเวลาใช่ไหมสมมติคุณอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยตามว่ามันไม่ให้เกียรติว่าผมมาตรงเวลาอยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ฮะ คือเราอาจจะมาช้า แต่หน้าผมเราเสร็จแล้วไงพ่อ
อืม
หน้าผมเราเสร็จแล้วเราอาจจะมาช้าแต่การโทรถามเราว่าอยู่ที่ไหนมันรู้สึกแบบว่าอันนี้คือแบบ
เราพร้อมทำงาน จิกจิก
จิกเราแล้วก็รู้สึกแบบว่าเหมือนแบบว่ากำลังต่อว่าเราไกลๆว่าแบบ
แย่โทรถามยังไงอะ ที่ไหนอยู่กับนุ้ยอย่างงี้เหรอ ก็ตามเวลานั้นแล้วยังไม่มานะเขาก็ต้องโทรถามถูกไหมพ่อจ๋า
แม้กระทั่งแม่ตัวเองก็ยังถามไม่ได้ทำอะไรอยู่เงี้ยไม่ชอบรู้สึกว่า
มันรู้สึกเป็นไง
ก้าวก่ายในชีวิตเราเราจะทำอะไรกับเรื่องของเราอย่ามาถามเราแบบนี้พอเขารู้ปุ๊บเขาก็ไปหาพี่ๆตลกอัดคลิป
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้บอล ไอ้แจ๊ดไอ้ตั๊กบริบูรณ์พี่นุ้ยพี่หลุย ทั้งกวนเลยพี่ช่วยอาทิตย์หน่อยนะทีละคนทีละคนเลยคนเลยนะอ่ะบอลกับลูก บอลอัดเลยนะลูกนุ้ยนุ้ยอยู่ไหนอะทำอะไรอยู่นุ้ยฮะมาแล้วสินุ้ยนุ้ยทีละคนเลยนุ้ยพูดแบบนี้ประโยคเดียวกันเลยทีละคนไล่แล้วก็ส่งไปให้มัน
เครียดเลยไหมเครียดเลยไหม
ก็ไม่เครียดขนาดนั้นหรอกพ่อ
อ๋อเหรอ
รู้อยู่แล้ว
แต่ว่าแบบว่าขำมากกว่าเพราะว่าแม่ทำอย่างนี้แล้วไงมันก็กลายเป็นความขำมากกว่า
แล้วรถเขานะพ่อเขาจะอันนี้พ่อรู้นะมันจะไม่ให้ใครนั่ง
อ่า
ไม่ให้ใครนั่ง
อ่า
ไม่แต่หนูเป็นแม่มันนะหนูยังได้นั่งแค่กระโปรงท้ายอะพ่อ
อ่า
เอาดอกไม้โชคไปเลยนะไปแสดงความยินดีออกรถใหม่คุณพ่อหนูยังได้นั่งแค่กระโปรงท้ายอะ
ครับ
ถ่ายรูปตรงนั้นน่ะ
อ๋อได้แค่นั้นเลยเหรอ
ไม่ได้
มันเป็นยังไงเรื่อง
เขาห่วงรถห่วงรถ
ไม่ชอบเป็นคนนั่งรถ
รถของเรา
รถของเรา
เราจะนั่งคนเดียว
ใช่ไม่ชอบให้คนขึ้นรถเรา
เราเลยไล่เขาลงรถอะ
อ๋อเรื่องที่ไล่ลงเหรอฮะก็คือไปถ่ายรายการไงฮะแล้วเขาพูดไม่ถูกหูเราเราก็คือถ้าพี่พูดแบบนี้หนูกลับแล้วนะหนูก็ยังเดินเข้าไม่ถึงประตูเขาเลยหนูก็ เลี้ยวหัวแล้วก็ขึ้นรถเลยแล้วก็ถอยรถกลับ
จะกลับ
แล้วเขาก็จะมาแบบคือเขาต้องเอาเราอยู่ให้ได้เพื่อเขาจะต้องถ่ายรายการให้ได้เขาก็เลยวิ่งมาแล้วก็กระโดดขึ้นรถ
เขาวิ่งมา
อันนี้โกรธหนักขึ้นไปอีก
โอ้โห คือเอาตัวขวางหน้ารถเนี่ยจะดีกว่ากระโดดขึ้นรถก็บอกพี่พี่ขึ้นมาทำไมอ่ะ พี่ขึ้นมาทำไมอ่ะเขาบอกนุ้ยนุ้ยคุยกับพี่ก่อนนุ้ยคุยกับพี่เข้าใจพี่แล้วไม่ชอบเป็นคนแตะตัวด้วยฮะไม่ชอบเป็นคนขึ้นรถ
ไม่ชอบหลายอย่าง
ไม่ชอบหลายอย่าง
ไม่ชอบเป็นคนแตะตัวพ่อรู้สึกแบบว่ามาจับมาแตะมาอะไรเงี้ยแล้วเขาจะง้อเราอะฮะเขาก็ต้อง
หนุ้ยอยู่ก่อนอยู่ก่อน
นุ้ย นุ้ยอยู่ก่อน พี่อย่ามาจับนุ้ย พี่ลงไปเลยพี่อย่ามาจับนุ้ย
เฮ้ยแล้วตอนคุณซื้อรถใหม่นี่คุณได้ส่วนลดเยอะไหมเพราะว่า